เชื่อว่าฟังมาถึงตอนนี้แล้วหลายท่านก็คงมีความคิดหรือว่ามีแรงบันดาลใจในการสร้างแบรนด์สมุนไพรหรือว่าเครื่องสำอางแล้วใช่ไหมคะ หลายคนก็คงกำลังลังเลค่ะว่าจะมีวิธีในการเลือกโรงงานอย่างไรนะคะ ฉะนั้นในวันนี้ค่ะ Medicos มีเคล็ดลับดีๆมาฝากค่ะว่าวิธีในการเลือกโรงงานที่ได้มาตรฐาน แล้วก็คุณภาพที่ดีเป็นอย่างไร ตามมาฟังกันเลยค่ะ อย่างแรกก็คือมีเครื่องหมายรับรองมาตรฐานค่ะ มาตรฐานการผลิตถือว่าเป็นหัวใจที่สำคัญของการผลิตที่พลาดไม่ได้อย่างเด็ดขาดค่ะ เพราะว่าถ้าโรงงานไหนไม่ได้มาตรฐานหรือว่าไม่ได้เครื่องหมายที่เป็นสากลแล้วนะคะ ก็ย่อมถือว่าผลิตภัณฑ์ที่ผลิตออกมาอาจจะไม่ได้มาตรฐาน แล้วก็ไม่ได้คุณภาพเช่นเดียวกันค่ะ ฉะนั้นคุณจึงต้องถามให้อย่างแน่ใจค่ะว่าโรงงานได้รับมาตรฐาน GMP หรือว่ามาตรฐานอื่น ๆ อีกด้วยหรือไม่นะคะ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับตัวคุณลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็ผู้ประกอบการเองด้วยค่ะ อย่างที่ 2 ก็คือความเชี่ยวชาญในการผลิตสินค้าค่ะ นอกจากมีมาตรฐานแล้วก็ต้องมีความเชี่ยวชาญในการผลิตขั้นตอนการดำเนินการต่างๆนะคะ เพื่อสามารถ confirm ได้ว่าการผลิตต่างๆ จะไม่สะดุด แล้วก็จะไม่ติดขัดนะคะทำให้ลูกค้าสามารถมั่นใจมากขึ้นอีกด้วยค่ะ ข้อต่อไปก็คือมีวัตถุดิบที่ได้มาตรฐาน การคัดเลือกวัตถุดิบที่ได้มาตรฐานนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่โรงงานจะต้องใส่ใจค่ะ เพราะว่ากระบวนการขั้นตอนการผลิตต่างๆ ก็ถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมาก ถ้าได้วัตถุดิบที่ดีก็จะได้สินค้าที่มีประสิทธิภาพมากไปด้วย นอกจากนี้นะคะยังส่งผลต่อการบอกต่อกันไปเรื่อยๆ อีกด้วยค่ะ ข้อต่อไปนะคะก็คือมีผู้ให้คำปรึกษาทุกขั้นตอนแน่นอนค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้ประกอบการหน้าใหม่ ก็คงต้องการคำปรึกษาที่ถูกต้องแล้วก็ครบถ้วน ถ้าโรงงานผู้ผลิตนะคะ มีผู้เชี่ยวชาญที่คอยให้คำปรึกษาตลอดเวลานะคะ แล้วก็ไม่ทอดทิ้งทำให้ธุรกิจก้าวแรกของคุณนะคะ ก็จะสดใสมั่นใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็ไม่ถูกทอดทิ้งอย่างเดียวดายค่ะ ข้อต่อไปนะคะก็คือมีแผนดำเนินงานอย่างชัดเจนค่ะ การสร้างแบรนด์นั้นไม่ได้มีแค่การผลิตเท่านั้น แต่ยังมีเรื่องอื่นๆอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างการตลาด การสร้างช่องทางการขาย และอื่นๆอีกมากมายนะคะ นอกจากนี้ยังมีช่วงเวลาของการผลิต ที่เราจะสามารถรับรู้ได้ว่าสินค้าจะได้เมื่อไหร่ ถ้าโรงงานนะคะสามารถให้คำตอบคุณได้ว่าสินค้าจะผลิตได้เมื่อไหร่นั้น ก็จะทำให้คุณสามารถวางแผนได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งเคล็ดลับสุดท้ายก็คือการบริการแบบครบวงจรค่ะ นอกเหนือจากการผลิตแล้วนะคะ ก็ยังมีสิ่งต่างๆ ที่แยกย่อยออกไปอีกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการคัดเลือกตัวผลิตภัณฑ์ การหาสูตรใหม่ๆนะคะ หรือว่าจะเป็นการหาแพ็กเกจ การจดแจ้งอย.สิ่งต่างๆ เหล่านี้นะคะ ถ้าโรงงานสามารถให้คำแนะนำอย่างครบวงจรได้ ก็จะช่วยให้ผู้ประกอบการ สามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างราบรื่น และก็มั่นใจมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ จากเคล็ดลับทั้ง 6 ข้อนั้นนะคะ ก็ถือเป็นเพียงเบื้องต้นในการเลือกโรงงานการผลิต แต่ว่าการสร้างแบรนด์ด้วยการผลิตยังมีข้อย่อยต่างๆ อีกมากมายนะคะ ด้วยเหตุนี้ค่ะ Medicos เราจึงทำคู่มือนะคะที่เรียกว่าสุดยอดคู่มือสร้างแบรนด์ผลิตภัณฑ์สมุนไพรในรูปแบบของ e-book เพื่อเป็นแนวทางในการสร้างแบรนด์ให้กับทุกท่านค่ะ ใน e-book นี้นอกจากจะมีเนื้อหาในการสร้างแบรนด์แล้วนะคะ ก็ยังมี checklist ให้สำหรับคนที่ต้องการจะสร้างแบรนด์ผลิตภัณฑ์สมุนไพรอีกด้วยค่ะสำหรับท่านที่ต้องการจะสร้างแบรนด์สมุนไพรนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ โดยคุณสามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์บนแคปชั่นของโพสต์นี้ หรือบนเว็บไซต์ oem.thaimedicos.com ค่ะ หากอ่านจบแล้วนะคะ แล้วก็อยากจะได้โรงงานผลิตที่ดีมีคุณภาพนะคะ ก็สามารถติดต่อเราได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะ Medicos เป็นผู้เชี่ยวชาญในการผลิตผลิตภัณฑ์สมุนไพร เครื่องหอม เครื่องสำอาง และสินค้าสปาที่มีประสบการณ์มาอย่างยาวนานกว่า 40 ปี และเราพร้อมที่จะให้คำปรึกษาโดยผู้เชี่ยวชาญของเราฟรีค่ะ